ว่าเขาว่า ลุ้นกันเด้อโอ้ตัวหนึ่งครับผม ครับมาสับไม้เดิมลองเบิ้งนะครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ มาเด็กคนเราเนี่ย โอ้กบหน่อยตัวหนึ่งครับ กบหน่อยตัวหนึ่งนี่ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้กับผม กับพามายามลอบดักกบนะครับผม อันนี้มาซ้ำไม้เดิมลองเบิ้งนะครับผมหลังจากที่เราใส่ไปสามมือนะครับ มื้อนี้เราก็จะมายามลองเบิ้งครับ รอบเช้าจะหมานคือบ่หมานนะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศหน้าหนาวนะครับผม ยามเช้าครับ ไปครับไปกู้กันเลยครับ ว่าจะหมานคือบ่หมานครับไป ครับบรรยากาศยามเช้าครับแปดริ้วครับผม ครับดวงจันทร์ก็ยังบ่ตกเลยครับ ครับธรรมชาตินะครับผม ครับเขาก็ใส่ครับ กบมันจะมักอยู่ ตามป่าเด้อครับ คันใส่ก็ใส่อยู่ตามป่าเด้อครับเนี่ย ไม้เด็ดครับ นะลุ้นกัน หลังแรกเขาก็ใส่อยู่มุมนี้นะครับนี่ครับ เขาเพิ่นก็งามครับ เริ่มถอกเริ่มหยังแล้วครับ เขาสามเดือนครับผม ครับหลังนี้เขาก็ใส่อยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ เขาวะ คือนิ่งเลยเนาะโอ้เงียบครับว่าเขาครับผม นี่ครับว่าเขาครับ เพราะว่าเขามาใส่เด็กครับ <laughs> ไป อีกหลัง ได้ลุ้นกัน เขามาเด็กคนเราเนี่ย โอ้กบหน่อยตัวหนึ่งครับ กบหน่อยตัวหนึ่งนี่ครับผม ตัวแรก เขาก็ลงแปดหลังนะครับที่ใส่กัน แปดหลัง ครับอีกหลังนึง หลังนี้เขาวะ หลังนี้เขาวะ เขาวะ โอ้หลังนี้ว่าเขาครับ หลังนี้ว่าเขา ไปครับอีกหลังนึงเขาก็ใส่อยู่นี่นะครับผม ครับลอบดักกบครับ ถือว่าหลังนี้ เขาว่าเขาว่าเขาว่า ลุ้นกันเด้อโอ้ตัวหนึ่งครับผม ครับมาสับไม้เดิมลองเบิ้งนะครับนี่ครับตัวหนึ่งครับ ครับก็มาเบิ่งผลงานรอบเช้ากันเนาะครับผมใส่รอบแปดหลังครับหรือว่าแงบซิ่งนะครับผมนี่ครับรอบเราก็จะเป็นหัวปลานิลนะครับที่เราใส่กันหัวปลานิลนะครับที่ผมไปซื้ออยู่ตลาดนะครับหรือว่าคนเก่าให้ได้นะครับอยู่ตลาดเฮานะครับครับเราก็ได้กบสองตัวนะครับนี่ครับกบสองตัวครับผมรอบเช้าครับก็ถือว่ายังบ่หมานเนาะครับผมก็ยังว่าพอได้กินครับนี่เฮาก็เอาไปกินนะครับบางที่ก็เฮาก็เอาไปขายครับอยู่แปดริ้วเนี่ยก็บ่ค่อยมีคนหานะครับเพิ่นก็หาบ่เป็นนะครับก็ได้โอกาสเฮาเลยนะครับผม <laughs> หากบครับส่วนมากจะเอาไปขายนะครับเพิ่นรับซื้อครับขายอย่างเดียวครับในโรงงานเพิ่นสั่งหลายนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับของผมก็หากินตามฤดูกาลนะครับเพจช่อง YouTube ผมกับบ่าวน้อยพาเลาะนะครับนี่ครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็นะครับเราเจอกันคลิปต่อไปครับว่าเราจะไปใช้ทางใดอีกนะครับผมหากบครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ